สวัสดีครับท่านผู้ปกครองและก็นักเรียนนะครับวันนี้เจอกับคุณครูกิตติพงษ์ชังชูครับหรือครูป๊อปนะครับในวิชาพละศึกษาครับ นะวันนี้ครับเราไปเจอกันครั้งแรกนะครับของภาคเรียนที่สองนะครับนะเรายังเรียนเรื่องของระบบคลิปออนไลน์อยู่นะครับนะ เพราะเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับเราก็เลยยังต้องเรียนแบบคลิปวิดีโอกันอยู่นะครับวันนี้ครูจะมาสอนเรื่องการเคลื่อนไหวแบบผลัดนะครับลักษณะผสมผสานนะครับแยกแยะนะครับมีจะมีการเคลื่อนไหวนะครับซึ่งการเคลื่อนไหวเนี่ยเราได้เรียนไปแล้วในเทอมที่หนึ่งนะครับแล้วก็จะมีการแบบผลัดด้วยนั่นหมายถึงว่าเราจะต้องมีการเล่นกันเป็นกลุ่มนะครับนะซึ่งแต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะมีนักเรียนอยู่จำนวนแล้วแต่ทีมนะครับแล้วก็มีการเล่นแบบลักษณะผสมผสานด้วยนะครับของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับนะฉะนั้นการเคลื่อนไหวแบบผลัดลักษณะผสมผสานนะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่ามีอะไรบ้างนะครับ พร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยนะครับ อันดับแรกครับเรามาย้อนความรู้เดิมกันก่อนนะครับเรื่องที่นักเรียนเคยเรียนมาหรือเคยเรียนไปแล้วคือเรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกายซึ่งการเคลื่อนไหวร่างกายก็จะมีแบบพื้นฐานนะครับก็จะมีทั้งการเคลื่อนไหวร่างกายแบบอยู่กับที่ การเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่แล้วก็การเคลื่อนไหวแบบใช้อุปกรณ์ทั้งหมดนี้เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายพื้นฐานของนักเรียนระดับประถมศึกษานะครับ โดยวันนี้ครับเราจะมาเรียนกันในเรื่องของการเคลื่อนไหวแบบผลัดลักษณะผสมผสานนะครับลักษณะผสมผสานแล้วก็แบบผลัดด้วยแล้วก็มีการเคลื่อนไหวเคลื่อนไหวเนี่ยคุณครูไม่ห่วงเพราะนักเรียนรู้อยู่แล้วนะครับนะคราวนี้ เราจะค่อยๆมาดูความหมายของการเคลื่อนไหว นะครับแล้วก็แบบผลัด แล้วก็ลักษณะของการผสมผสานกันทั้งสามแบบนี้นะครับว่ารวมแล้วจะได้เรื่องอะไรมานะครับ การเคลื่อนไหวคือการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งนะครับที่ต่อเนื่องกันโดยส่วนที่เกี่ยวข้อง ที่ ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวได้แก่กลไกการทำงานในส่วนของข้อต่อกล้ามเนื้อและระบบประสาทนะครับส่วนร่างกายของคนเราครับก็จะทำงานโดยสาม สามองค์ประกอบหลักๆก็คือข้อต่อนะครับไม่เป็นข้อศอกหัวเข่าข้อมือนะครับข้อต่อนิ้วนะครับข้อต่างๆนะครับเป็นการยึดติดของกระดูกสองชิ้นนั่นเองข้อต่อนะครับกล้ามเนื้อก็จะมีทั้งกล้ามเนื้อลายกล้ามเนื้อเรียบกล้ามเนื้อหัวใจแต่ในที่นี้เราจะอิงไปที่กล้ามเนื้อลายเป็นหลักนะครับแล้วก็สุดท้ายครับคือระบบประสาทระบบประสาทก็คือระบบรับความรู้สึกระบบสั่งการโดยสมองเป็นผู้สั่งการนะครับในการตอบสนอง ไม่ว่าจะเป็นการกระทำนะครับหรือการแสดงอารมณ์พฤติกรรมต่างๆนะครับทั้งสามส่วนนี้จะเป็นการส่วนที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวเช่นนักเรียนจะยืนสมองก็สั่งการให้นักเรียนยืนโดยใช้ข้อต่อต่างๆในการเคลื่อนไหวแล้วก็มีมัดกล้ามเนื้อนะครับในการสั่งการให้เรายืนได้ มัดกล้ามเนื้อเราต้องแข็งแรงพอสมควรเราถึงจะยืนได้นะครับอย่างสมมติเด็กทารกวัยเด็กนักเรียนก็จะเห็นว่าเขาไม่สามารถจะยืนได้ด้วยขาตัวเองต้องค่อยๆยืนขึ้นนะครับเนื่องด้วยเด็กทารกเนี่ยขายังไม่แข็งแรงนะครับกระดูกข้อต่อยังไม่แข็งแรงมัดกล้ามเนื้อยังเล็กอยู่นะครับระบบประสาทสั่งการให้ยืนแต่ก็ยืนไม่ได้ก็ล้มล้มล้มนะครับเมื่อมัดกล้ามเนื้อเริ่มแข็งแรงก็จะเริ่มคลาน เริ่มคลานแล้วก็เริ่มตั้งไข่แล้วก็ยืนได้แล้วก็เดินได้ในที่สุดนะครับเพราะมีวิวัฒนาการของมัดกล้ามเนื้อนั่นเองนะครับโดยที่ระบบประสาทเป็นผู้สั่งการนะครับ ต่อไปนะครับ กิจกรรมแบบผลัดอ่าอันนี้มาเรื่องที่สองครับกิจกรรมแบบผลัดนะครับเรื่องที่สองนี้ครับ ต่อมานะครับกิจกรรมแบบผลัดนะครับกิจกรรมแบบผลัดเป็นกิจกรรมที่ปฏิบัติร่วมกันครับเป็นชุด คำว่าชุดในที่นี้หมายถึงว่ามีจำนวนผู้เล่นอย่างน้อยก็เป็นทีมอย่างน้อยสามถึงสี่ ห้าคนก็แล้วแต่ครับแต่ว่าต้องมีอย่างน้อย สามคนขึ้นไปนะครับถึงจะเป็นชุดนะครับนะเอ่อไม่งั้นมันจะเป็นสองคนจะเป็นประเภทคู่นะครับฉะนั้นถ้าเป็นชุดเนี่ยก็จะสามคนก็จะดีนะครับก็กำลังดีนะครับโดยแต่ละชุดต้องมีผู้เล่นจำนวนเท่าๆกันครับจะผลัดกันเล่นหรือผลัดกันทำหน้าที่เหมือนกัน อาจใช้อุปกรณ์หรือไม่มีอุปกรณ์ประกอบก็ได้ในการเล่นนะครับนะครับฉะนั้นอธิบายขยายความจากรูปภาพในนักเรียนนักเรียนน่าจะเข้าใจง่ายขึ้นนะครับสมมตินักเรียนแบ่งทีมทั้งชายและหญิงผสมกันอยู่นะครับในทีมทีมละสี่คนนะครับอันนี้เป็นกิจกรรมนันทนาการนะครับเป็นลักษณะของการกลิ้งขอนไม้อ้อมหลักนะครับทีมไหนทำเสร็จก่อนทีมนั้นเป็นผู้ชนะก็โดยการนำถือไม้ครับเกี่ยง เขี่ยลูกหรือกลิ้งลูกขอนไม้อ้อมหลักนะครับเมื่ออ้อมมาแล้วปุ๊บก็ส่งไม้ให้เพื่อนคนถัดไปแล้วก็กลิ้งคนต่อไปนะครับจนกว่าทีมไหนจะทำเสร็จหรือสำเร็จก่อนทีมนั้นถือว่าเป็นฝ่ายชนะ นะครับกิจกรรมแบบผลัดก็คือกิจกรรมที่เราทำกิจกรรมเหมือนเหมือนกันทำเหมือนกันนะครับโดยทำทุกๆคนนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่การตัดสินแพ้ชนะจะตัดสินตรงที่ว่าผู้ไหนทีมไหนทำเสร็จก่อนทีมนั้นเป็นผู้ชนะนะครับ นะอันนี้จะเป็นหัวข้อที่สองคือกิจกรรมแบบผลัดนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปการเคลื่อนไหวแบบผสมผสานหมายถึงนะครับการนำทักษะการเคลื่อนไหวร่างกายขั้นพื้นฐานทั้งรูปแบบอยู่กับที่เคลื่อนที่และใช้อุปกรณ์ประกอบมาผสมผสานให้มีการเคลื่อนไหวที่ต่อเนื่องสัมพันธ์กันอันนี้เราเรียนไปแล้วครับอันนี้มาทบทวนให้ฟังนะครับเพื่อปฏิบัติกิจกรรมทางกายเช่นการทำงานการออกกำลังกายการเล่นเกมหรือการเล่นกีฬานะครับเพื่อพัฒนาทักษะการเล่นกีฬาต่างๆให้มีประสิทธิภาพเนี่ยดีขึ้นนั่นเองนะครับ ง่ายๆครับอธิบายง่ายๆการเคลื่อนไหวแบบผสมผสานก็คือการเล่นกีฬาแบบผสมผสานนะครับ ทำกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งมีการเคลื่อนไหวร่างกายหลายๆท่าทางนะครับนะเช่นเรากระโดดเรากระโดดเนี่ยถือว่าเป็นกิจกรรมไม่ใช่ผสมผสานการกระโดดนะครับการวิ่งก็วิ่งเฉยๆการเดินก็เดินเฉยๆแต่ถ้าเกิดการเป็นการวิ่งข้ามสิ่งกีดขวางอันนี้เป็นการผสมผสานทั้งวิ่งด้วยและกระโดดด้วยนะเป็นลักษณะการผสมผสานนั่นเองนะครับฉะนั้นการทำกิจกรรมการเคลื่อนไหวแบบผสมผสานคือการทำกิจกรรมที่เคลื่อนไหวร่างกายและก็มีการทำกิจกรรมเนี่ยมากกว่าหนึ่งกิจกรรมไปพร้อมๆกันนะครับแม้กระทั่งนักกีฬานักกีฬาฟุตบอลหรือฟุตซอล การเลี้ยงลูกและง้างเท้าเตะลูกยิงเข้าประตูนั่นก็เป็นการเคลื่อนไหวแบบผสมผสานเช่นเดียวกันนะครับ ยกตัวอย่างครับกีฬา extreme นะครับนักเรียนคงจะรู้จักนะครับที่ใช้กำลังนะครับที่ขออภัยครับที่กำลังเป็นกระแสมาแรงในประเทศไทยในขณะนี้ครับก็เป็นการผสมผสานครับใช้คำว่าผสมผสานระหว่างการเล่นสเก็ตบอร์ดและการเล่นเซิร์ฟสเก็ตนะครับโดยผู้เล่นจะต้องทรงตัวอยู่บนแผ่นไม้กระดานครับบิดลำตัวบิดสะโพกเพื่อให้เกิดแรงเหวี่ยงในการควบคุมบังคับทิศทางนะครับนะฉะนั้นกีฬา extreme พวกนี้ก็เป็นการกีฬาผาดโผนก็ต้องมีความระมัดระวังนะครับก็จะเวลาเล่นก็มีการ ใส่ชุดป้องกันนะครับในนี้คุณครูก็ชุดป้องกันมาให้ดูว่ามีทั้งหมวกนิรภัยนะหรือหมวกกันน็อกนะครับสนับข้อศอกสนับหัวเข่า แล้วก็ฝ่ามือเวลามือเราลงกระแทกบางทีก็จะมีเอ่อเป็นกางเกงสำหรับ support ตรงบริเวณสะโพกนะครับเวลาเราก้นจ้ำเบ้าไปจะไม่เจ็บ บางทีก็จะมีฟันยางใส่ไว้ในปากกัดไว้กัน ฟันไปกระแทกกับผนังพุงกระพุ้งแก้มหรือทำให้เอ่อฟันหักได้ฉะนั้นการใส่ฟันยางก็เป็นการป้องกันอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับต้องระวังนะครับฉะนั้นการเคลื่อนไหวผสมผสานนักเรียนก็คือการเล่นกีฬาหรือการออกกำลังกายโดยมีกิจกรรมหลายๆกิจกรรมไปพร้อมๆกันนะครับเรียกว่ากิจกรรมการเคลื่อนไหวแบบผสมผสานนั่นเองนะครับ การเคลื่อนไหวแบบผสมผสานนะครับ ลักษณะนะครับผสมผสานนะครับ หรือการเคลื่อนไหวแบบผลัดลักษณะผสมผสานนะครับ ตัวอย่างครับวันนี้ครูนำตัวอย่างมาให้ชมครับว่าการเคลื่อนไหวแบบผสมแบบแบบผลัดลักษณะผสมผสานเนี่ยมันจะมีตัวอย่างให้ดูให้ชมกันอย่างเช่นรูปภาพครับกลายเป็นการวิ่งวิ่งเปรี้ยวนะครับ การวิ่งเปรี้ยวนี่คือเป็นการวิ่งแล้วถือผ้าแล้วไปตีเพื่อนนะครับ หรือการแกว่งมือนะครับ ก็ยังไม่ผสมผสานเท่าไหร่เห็นไหมครับเอ่อฉะนั้นการทำกิจกรรมแบบผลัดและก็มีการผสมผสานจะมีความชัดเจนขึ้นถ้าเราทำกิจกรรมแบบ เอ่อแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงคราวนี้เราไปดูกันนะครับ ว่าตัวอย่างที่ครูนำมาให้ชมมีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกครับการเลี้ยงบอลอ้อมหลักด้วยเท้าสู่เท้านะครับ หรือการเลี้ยงบอลนั่นเองในการฝึกทักษะการฝึกของกีฬาฟุตซอลหรือกีฬาฟุตบอลนะครับนะถ้าเป็นกีฬาบาสเกตบอลก็เป็นลักษณะการ เดาะลูกบาสเกตบอลกระดอนพื้น หรือลูกแชร์บอลก็เป็นการรับส่งนะครับ เป็นการบังคับบอลให้เคลื่อนที่ไปโดยใช้เท้าเลี้ยงบอลอ้อมหลัก แล้วไปส่งต่อให้เพื่อนทำต่อไปจนแต่ละทีมครบนะครับฉะนั้นฉะนั้นส่วนใหญ่ครับการทำกิจกรรมเคลื่อนไหวแบบผลัด จะเป็นกิจกรรมที่ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นการฝึกฝึกซ้อม ฝึกฝน หรือเป็นกิจกรรมนันทนาการนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างการฝึกในที่นี้นะก็เป็นการแข่งกันสองทีมครับ วิ่งเลี้ยงอ้อมหลักครับเลี้ยงเสร็จก็วิ่งกลับมาครับ แล้วก็ส่งบอลให้เพื่อนนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็ไปต่อหลังครับ นั่งลงทีมต่อคนต่อไปก็ดำดำเนินการนะทำเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมครับนะทำซ้ำๆเหมือนเดิม แต่เปลี่ยนคนทีมไหนทำเสร็จก่อนทีมนั้นเป็นผู้ชนะนะครับนะลักษณะการเลี้ยงลูกอ้อมหลักนะครับด้วยเท้าสู่เท้า ถ้าเป็นบาสเกตบอลก็เป็นลักษณะของการกระดอนพื้นด้วยบาสเกตบอลหรือลูกบาสเกตบอลนะครับ ต่อไปครับเป็นการวิ่งข้ามสิ่งกีดขวางนะครับ หรือการวิ่งและกระโดดนะครับนะเป็นการคาดคะเนระยะทาง การตัดสินใจ ฝึกการตัดสินใจครับ การคาดคะเน จังหวะการวิ่งและความมั่นใจในตนเอง โดยแบ่งกลุ่มยืนเป็นแถวตอนลึกครับ แถวละเท่าๆกันนะครับ ให้คนแรกวิ่งข้ามสิ่งกีดขวางไปนะครับ ทั้งหมดแล้วนะครับ จนครบเรียบร้อยแล้วก็กลับมา วิ่งข้ามกระขอนไม้ วิ่งข้ามราวต่างระดับวิ่งข้ามกล่อง เมื่อวิ่งเสร็จแล้วก็กลับที่เดิมกลับทางเดิมมาทางไหนกลับทางนั้น แล้วก็เอามือมาสัมผัสกัน ช่วงนี้ work from home แล้วก็อาจจะใช้วิธีการเอ่อเอ่อเอามือผ่านหน้ากันนะครับ หรือการเอ่อลักษณะการเอากำปั้นชนกันนะครับ แล้วก็คนต่อไปก็วิ่งออกมา ทีมไหนเสร็จก่อนทีมนั้นเป็นผู้ชนะ เป็นการวิ่งข้ามสิ่งกีดขวางเป็นแบบผลัดหรือแบบทีม แต่รูปภาพนี้จะมีแค่สองคนนะครับนะจริงๆก็จะมีเพื่อนต่อด้านหลังเป็นทีมนะครับ ต่อไปนะครับ การกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางหรือการจัมป์นั่นเองนะการกระโดดเป็นกิจกรรมที่ฝึกความสัมพันธ์ระหว่างสายตานะครับการตัดสินใจความว่องไวความแข็งแรงโดยแบ่งเป็นกลุ่มต่อลึก หัวแถวกระโดดเท้าคู่ข้ามสิ่งกีดขวางไปจนถึงจุดกลับตัวครับจากนั้นครับอ้อมกลับและแตะมือเพื่อนคนถัดไปแล้ววิ่งไปต่อข้างหลังทำแบบนี้ครับจนครบทีมไหนทำครบก่อนทีมนั้นเป็นผู้ชนะนะครับบางที นะครับคุณครูหรือกรรมการอาจจะใช้วิธีการว่ากระโดดข้าม ขั้นที่หนึ่ง ส่วนกิจกรรมที่สองเป็นการมุดลอดไปอ่ะอันที่สามกระโดดข้ามอันที่สี่มุดลอดตรงนี้ก็เป็นกิจกรรมที่เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายลักษณะของผสมผสานเป็นแบบผลัดแต่ถ้าเกิดวิ่งคนเดียวไม่ใช่ผลัดนะครับเป็นการฝึกซ้อมคนเดียวนะครับส่วนฉะนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นการฝึกหรือการเล่นกิจกรรมในนันทนาการนะครับส่วนใหญ่ก็จะเห็นได้ว่านักเรียนตอนอยู่ป สี่ ป ห้า ป หก มานะครับตอนที่อยู่เด็กๆเล็กๆนะครับแล้วเรียนป หก ก็ผ่านไปแล้วโตแล้วเป็นพี่แล้วนะครับป หก นะครับก็จะเห็นว่าน้องๆเด็กเล็กๆก็บางทีก็อนุญาตรับส่งบอลระหว่างเท้าหรือระหว่างวางขาส่งลอดผลัดไปก็เป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งเหมือนกันแต่อย่าลืมครับต้องเป็นทีมนะครับ การเคลื่อนไหวแบบผลัดลักษณะผสมผสานโดยส่วนใหญ่จะเป็นการฝึก นะครับหรือการเล่นเกมนันทนาการอันนี้คุณครูมาสรุปให้ฟังนะครับ ว่าการเคลื่อนไหวเนี่ยส่วนใหญ่ครับโค้ชโค้ชหรือครูหรือเอ่อนักเรียนอาจจะอยากจะเล่นกันนะครับเป็นลักษณะการกิจกรรมแบบผลัดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการฝึกนะครับแล้วก็เป็นการเล่นเกมนันทนาการเราจะไม่ค่อยมีกีฬาซึ่งประเภทแบบผลัดและผสมผสานอย่างนี้จะไม่ค่อยมีนะครับนะถ้าจะเป็นพูดถึงกีฬาที่ลักษณะของการผลัดแบบผสมผสานอาจจะเป็นลักษณะของการว่ายน้ำสี่คูณร้อยครับคนแรกก็ว่ายท่าหนึ่งว่ายไปเลยเสร็จแล้วกลับมาก็แตะแตะขอบสระคนต่อไปก็กระโดดลงไปลักษณะนี้ก็เป็นกีฬาประเภทอย่างหนึ่งที่ลักษณะของการผลัดแบบผสมผสานก็ได้นะครับนะฉะนั้นกีฬาบางอย่างก็เป็นลักษณะของการเคลื่อนไหวแบบผลัดและผสมผสานได้ไม่ใช่เฉพาะนันทนาการหรือเกมกีฬาอย่างเดียวนะครับ นะครับประโยชน์ของการนะครับทำกิจกรรมเคลื่อนไหวแบบผลัดนะครับประโยชน์การจำแนกนะครับทักษะการเคลื่อนไหวนะครับ นะครับอันนี้เราจำแนกประโยชน์นะครับการเคลื่อนไหวร่างกายจะมีอยู่ด้วยกันหลายอย่างนะครับประโยชน์มีอะไรบ้างครับหลักๆคุณครูแบ่งมาเป็นทั้งหมดสามข้อข้อที่หนึ่งครับ รู้และเข้าใจถึงลักษณะธรรมชาติของทักษะการเคลื่อนไหวเราต้องรู้ครับว่าธรรมชาติของทักษะการเคลื่อนไหวเนี่ยเออใช้อวัยวะส่วนใดบ้างนะครับอะไรเป็นองค์ประกอบบ้างนะครับทำงานยังไงนะครับธรรมชาติของมันเป็นยังไง นะครับ อันที่สองสามารถสร้างข้อสรุปจากการเรียนรู้นะครับในการแสดงทักษะการเคลื่อนไหวที่มีประสิทธิภาพหมายถึงว่าเมื่อนักเรียนรู้แล้วนักเรียนสามารถเข้าใจและปฏิบัติได้นั่นเองในข้อที่สองคือสามารถไปแบ่งทีมแบ่งกลุ่มแล้วเล่นกันได้หรือฝึกกันได้เพราะเข้าใจแล้วนะครับสามารถสร้างหรือเล่นได้นั่นเองนะครับอันที่สองนะครับอันที่สามครับสามารถปฏิบัติกิจกรรมการเคลื่อนไหวในการเล่นกีฬาที่ตนเองสนใจอย่างถูกต้องและเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับนะเช่นเราเล่นบาสเกตบอลแล้วก็เป็นการฝึกนะครับเป็นการการฝึกรับส่งบอลนะครับรับส่งบอลเหนือศีรษะลูกกระดอนลูกระดับอกนะก็เป็นการฝึกให้เข้าใจง่ายขึ้นและก็เป็นการปฏิบัติกิจกรรมการเคลื่อนไหวซึ่งนักเรียนก็ เเลือกกิจกรรมที่นักเรียนสนใจนะครับไม่มีใครบังคับเรานะครับต่อไปนะครับ ตัวอย่างวิธีการเพิ่มพูนทักษะการเคลื่อนไหวครับก็จะมีตัวอย่างทั้งหมดห้าตัวอย่างครับลำดับห้าตัวอย่างนี้คือเป็นทักษะของการสอนส่วนใหญ่ครูจะสอนนักเรียนระดับประถมเป็นห้าขั้นตอนแต่ละขั้นตอนก็จะมีการปฏิบัติกิจกรรมไม่เสมอไปว่าต้องเป็นแบบนี้นะครับการเพิ่มพูนทักษะการเคลื่อนไหวหนึ่งครับการเคลื่อนไหวร่างกายแบบผสมผสานซึ่งสอนไปแล้วอันที่สองครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นการพัฒนาต่อมาอันระดับที่สองก็คือการบริหารประกอบดนตรีหรือการเล่นกิจกรรมเข้าจังหวะประกอบเพลงนั่นเองอันที่สามเป็นเกมเลียนแบบครับกิจกรรมแบบผัดนะครับไม่ว่าจะเป็นการเลียนแบบกิจกรรมแบบผัดสองอย่างนี้ก็เป็นลักษณะของการนันทนาการ อันที่สี่ครับเป็นกิจกรรมยืดหยุ่นนะครับสามารถให้เรียนเคลื่อนไหวร่างกายโดยง่ายม้วนหน้าม้วนหลังหกกบโดยง่ายและก็ปลอดภัยนะครับอันที่สี่นะครับผ่านไปกิจกรรมการเคลื่อนไหวหรือการยืดหยุ่นนะครับอันที่ห้าครับกิจกรรมกีฬากีฬาในที่นี้ก็เป็นการฝึกทักษะการเล่นกีฬาโดยก็จะเรียนรู้กติกาวิธีการเล่นกีฬาฝึกทักษะการเล่นกีฬาพื้นฐานเช่นโรงเรียนกอบก็จะเป็นการฝึกของกีฬาแชร์บอลฟุตซอลแบดมินตันพวกนี้เป็นต้นนะครับทั้งห้าขั้นตอนนี้เป็นการเรียนรู้ตั้งแต่ป สี่ ป ห้า ตอนนี้นักเรียนอยู่ป หก แล้วนะครับแต่ละขั้นตอนนักเรียนผ่านมาแล้วนะครับแล้วคุณครูก็ได้สอนมาแล้วแต่ส่วนใหญ่นักเรียนโตก็จะข้ามขั้นในเรื่องของนันทนาการไปนะส่วนใหญ่ก็อยากจะเล่นกีฬาข้อที่ห้าเลยนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นเด็กวัยโตแล้วเป็นพี่โตแล้วนั่นเองนะครับทั้งห้าขั้นตอนนี้เป็นหลักในการพัฒนาการหรือการเพิ่มพูนทักษะการเคลื่อนไหวด้านกีฬาซึ่งส่วนใหญ่ครูก็จะนำมาสอนนักเรียนเป็นขั้นตอนเป็นขั้นตอนไปๆนะครับไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ อ่านะครับคราวนี้มาถึงการบ้านครับการบ้านวันนี้มีกันสองข้อครับสองคำสั่งนะครับคำสั่งแรกครับคือทำแบบทดสอบก่อนเรียนซึ่งมีทั้งหมดสี่สิบข้อคุณครูให้นักเรียนทำแค่สิบข้อพอนะครับแค่สิบข้อพอนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากทำมาหมดเลยสี่สิบข้อก็ไม่เป็นไรครับแต่คุณครูจะตรวจแค่สิบข้อนะครับ ข้อที่สองครับทำแบบเสนอผลงานที่ สองจุดหนึ่ง นะครับเรื่องที่กำหนดให้นะครับโดยทำแบบทดสอบดังนี้ครับให้นักเรียนครับเขียนประโยชน์ประโยชน์ของการเรียนรู้การเคลื่อนไหวร่างกายนะครับมีทั้งหมดสามข้อในคลิปวิดีโอมีแล้วนะครับนักเรียนสามารถลอกมาใส่คำตอบเลยก็ได้ครับหรือจะใช้การย่อย่อได้นะครับย่อแล้วก็มาเติมทั้งสามช่องสี่เหลี่ยมทั้งสามช่องนี้ในใบงานนะครับนะแล้วก็อย่าลืมครับส่งการบ้านคุณครูเหมือนเดิมครับส่งมาทางไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะครับนะทั้งสามข้อนี้ทำให้เรียบร้อยเขียนลายมือตัวบรรจงให้ชัดเจนนะครับนะแล้วถ่ายรูปส่งมาในไลน์ส่วนตัวของครูป๊อปอีกอย่างหนึ่งที่จะแจ้งให้ทราบครับใบงานฉบับนี้ครับเป็นใบงานที่มีทั้งวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาอยู่ในเล่มเดียวกันนะครับนะขึ้นอยู่กับคุณครูจะสอนวิชาสุขศึกษาและก็พละศึกษาจะสับเปลี่ยนหมุนเวียนไปทั้งสองวิชานี้นะครับฉะนั้นนักเรียน ใช้เล่มเดียวนะไม่ต้องงงนะครับครูปรับใบงานให้เป็นใบงานซึ่งใช้สอนทั้งสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ นะใครสงสัยอะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบ้านหรือการทำงานสงสัยอะไรตรงไหนนะครับไลน์มาหาคุณครูได้นะครับรบกวนไลน์ส่วนตัวนะครับเพื่อเป็นการ ไม่รบกวนในกลุ่ม นะครับเพราะมีผู้ปกครองบางท่านที่ใช้โทรศัพท์ทำงานนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับแล้วคุณครูจะตรวจการบ้านให้วันนี้สวัสดีครับ